สวัสดีครับ ผม MindRPG ยินดีต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนสู้ ซีรีส์ที่จะบอกเรื่องที่คุณควรรู้ในการต่อสู้กับตัวละครแต่ละตัวในเกม Street Fighter ห้า วันนี้อยู่กันกับ Ryu นะฮะ ตัวละครพระเอกของเกม ที่ไม่ว่าผู้เล่นคนไหนก็ต้องเคยเล่นหรือว่าเคยสู้ด้วยกันมาแล้วทั้งนั้น เรามาดูกันว่าก่อนที่เราจะไปสู้กับตัวละครตัวนี้เนี่ย มีอะไรที่เราควรจะรู้ไว้ก่อนบ้าง โชริวเคน อี เอ็กซ์ ที่บุกต่อไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ต้องเคยโดนท่าโชริวเคน อี เอ็กซ์ ของ Ryu กันแน่นอนนะฮะเพราะว่านอกจากจะใช้ในการปิด combo ด้วย damage สุดแรงได้แล้วเนี่ย ยังเป็นท่าที่มีอมตะนะฮะใช้ในการสวนการโจมตีของอีกฝ่ายได้อีกด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะท่านี้เมื่อใช้โดนแล้วจะไม่สามารถบุกต่อได้นะฮะจะเห็นว่าเมื่อ Ryu เนี่ย dash ตามมาหลังจากใช้โชเคน อี เอ็กซ์ เสร็จแล้วนะฮะจะเป็นฝ่ายคนใช้ที่คืนตัวทีหลังคนโดนนั่นเอง ซึ่งการคืนตัวนั้นนะฮะนานมากพอที่จะ punish การ dash ได้เลยทีเดียวดังนั้นหลังจากนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราโดนอีกฝ่ายจบ combo หรือว่าลุกขึ้นมาแล้วโชริวเคน อี เอ็กซ์ ใส่เราเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ดักรอนะฮะการ dash ของอีกฝ่ายแล้วก็ punish ได้เลย แต่ว่าก็ยังมีข้อควรระวังอยู่ก็คือ คนที่โดนเนี่ยต้องลุกเร็วเท่านั้นนะฮะถึงจะสามารถ punish การ dash ของ Ryu ได้ ถ้าหากว่าลุกไปข้างหลังหรือว่าลุกช้าเนี่ย Ryu ที่ใช้โชริวเคน อี เอ็กซ์ เนี่ยจะยังสามารถ dash เข้ามาแล้วก็โจมตีอีกฝ่ายนะฮะตอนที่กำลังลุกขึ้นมาได้อยู่ดีฮาโดเคน อี เอ็กซ์ มีดีมากกว่าที่เห็น ฮาโดเคน อี เอ็กซ์ นะฮะอีกหนึ่งท่าสำคัญของ Ryu ที่ใช้ในการรักษาระยะจบ combo หรือว่าแม้แต่ใช้ในการกดดันฝ่ายตรงข้าม แต่ว่าท่านี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งความลับนะฮะที่ซ่อนอยู่ นั่นก็คือในช่วงก่อนที่ Ryu จะปล่อยพลังออกมานะฮะตัว Ryu เนี่ยจะขยับไปด้านหลังนิดนึงนะทำให้สามารถหลบการโจมตีได้ด้วยนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นใน block string นี้นะฮะเมื่อ Ryu ใช้ block string เสร็จแล้วเนี่ยกดถอยหลังทันทีจะต้องกันนะอีกฝ่ายที่กดนั่งต่อยกลางออกมา แต่ว่าถ้าหากว่า block string นี้เนี่ยจบแล้ว แล้วแทนที่จะเดินถอยหลังเนี่ยเป็นการกดฮาโดเคน อี เอ็กซ์ ทันทีแทน Ryu เนี่ยจะสามารถหลบการนั่งต่อยกลางของอีกฝ่ายได้นะฮะพร้อมกับ whiff punish ใส่การโจมตีด้วย ดังนั้นนะฮะเมื่อเราเจอ Ryu เนี่ยเราก็ต้องระวังไว้เสมอว่ามันอาจจะหลบการโจมตีของเราได้ทั้งๆที่การโจมตีของเราบางครั้งเนี่ยเรามั่นใจว่าโดนนะฮะอย่าโดนหลอกด้วยสายฟ้า V-Trigger หนึ่งของ Ryu เนี่ยจะทำให้ท่าโจมตีของ Ryu นะฮะกลายเป็นสายฟ้าแล้วก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้นทั้งฮาโดเคนแล้วก็โชริวเคนเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นมากขนาดนั้นนะฮะ โดยเฉพาะท่าฮาโดเคนเนี่ยที่เมื่อใช้แล้วเนี่ยคนกันอาจจะไม่กล้าสวนอะไรออกไปเพราะว่าถ้ามันดูแบบเป็นไฟฟ้าไฟฟ้าแล้วก็ ดูแบบหน่วงนานๆนะฮะ block string ในมุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่คนไม่กล้ากดสวนทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเรากันฮาโดเคนแล้วเรากดปุ่มโจมตีออกไปทันที ฝ่ายที่ยิงพลังนะจะเป็นฝ่ายโดน counter hit เองนั่นเอง ดังนั้นนะฮะถ้าหากว่าเราไปเจอ Ryu แล้วเราอยู่ติดมุมแล้ว Ryu ยิงพลังใส่เรารัวๆเนี่ยเราก็สามารถกันฮาโดเคนแล้วก็รีบกดการโจมตีกลับไปได้เลยก็จะเป็นฝ่ายเรานะฮะที่โจมตีโดนนั่นเอง เอาตัวรอดจาก block string หากิน ตัวละครทุกตัวของ Street Fighter ห้า จะมีชุดการโจมตีต่อเนื่องที่ใช้เป็นกันเป็นประจำอยู่นะฮะ สำหรับ Ryu เนี่ย เราจะเห็นยืนต่อยกลางสองครั้งนั่งเตะกลางแล้วก็ฮาโดเคนกันบ่อยซึ่งเป็น block string ที่ไม่สามารถใช้ท่าปกติแทรกระหว่างกลางได้นะฮะและด้วยนั่งเตะกลางเป็นการโจมตีล่างแล้วทำให้ฝ่ายกันต้องนั่งนะฮะในการกันนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะฮะเพราะว่าในเกม Street Fighter ห้า นั้นเนี่ย การนั่งนะฮะแม้ว่าจะสามารถกันการโจมตีล่างได้แต่ว่ามันทำให้ตัวของเราเนี่ยกว้างกว่าตอนยืน สำหรับ block string หากินของ Ryu วันนี้นะฮะถ้าหากว่าเราไม่กดนั่งลงไปเพื่อจะกันนั่งเตะกลางเนี่ยนั่งเตะกลางนั้นก็จะไม่โดนตัวเราเลยนั่นเอง การทำแบบนี้นอกจากจะหลบนั่งเตะกลางได้แล้วเนี่ยยังสามารถรอ whiff punish การเตะกลางที่วืดได้อีกด้วยนะฮะ Punish V-Shift ที่สั้นให้คุ้มที่สุด โดยปกติแล้วนะตัวละครทุกตัวจะมีท่าที่ใช้ punish V-Shift ที่รุนแรงเกือบทุกตัวอยู่แล้ว แต่การทำให้อีกฝ่ายล้มด้วยท่าบางท่า เราอาจไม่สามารถ punish ด้วยท่าที่เราใช้เป็นปกติได้เพราะว่าท่าเหล่านั้นนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นท่าที่ออกช้าสำหรับ Ryu เป็นตัวละครที่ V-Shift ถูกจัดว่ามีระยะถอยหลังที่ค่อนข้างสั้นกว่าตัวอื่น จะเห็นว่าถ้าล้มด้วย combo นี้นะฮะแล้วอีกฝ่ายลุกขึ้นมากด V-Shift เนี่ยจะถอยไปไกลเกินกว่าระยะที่นั่งเตะกลางถึงแล้วนะฮะ รวมถึงยังคืนตัวทันก่อนที่ยืนเตะหนักจะโดนอีกด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น Ryu ที่มีระยะถอยหลังของ V-Shift ที่สั้นกว่าตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถโดน punish ด้วยนั่งเตะกลางแล้วก็ต่อ combo ได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ลองไปหาดูนะฮะว่าตัวละครที่คุณเล่นเนี่ย มีท่าอะไรที่ใช้ V-Shift สั้นๆของ Ryu ได้หรือเปล่านะฮะพวกท่าที่โดยปกติแล้วใช้กับตัวอื่นจะไปไม่ถึงตัวแต่ว่าพอเป็น Ryu เนี่ยที่มีระยะ V-Shift สั้นกว่าตัวอื่นเนี่ย แล้วท่านั้นเนี่ยสามารถถึงตัว Ryu ได้นะฮะ ก็จบไปแล้วสำหรับรู้ก่อนสู้กับตัวละคร Ryu นะฮะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เอาไปลองใช้กันดูนะเวลาเจอ Ryu จะได้สู้กันอย่างแบบสบายใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่อยากรู้เรื่องที่ควรรู้ในการสู้กับตัวละครแต่ละตัวก็สามารถติดตามนะฮะในซีรีส์รู้ก่อนสู้นะฮะกันได้ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะฮะที่ช่อง MindRPG ได้เลยใครที่อยากได้ตัวละครตัวไหนก่อนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะที่ใต้คลิปกันเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผม MindRPG นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ